อ๋อจัดกับน้องใหม่
ใช่ไอ้น้องใหม่มันมีวิธีของจัดของอยู่ก็เลยสบายแล้ว
อืมดีดี อย่าตีกันนะ
เฮ้ยอันนี้กรอบยาง อยากได้กรอบยางอยู่ เปลี่ยนกรอบยาง
มีขอบยางมี20เส้นมาใหม่ ค่อยชั่วหน่อยของมาทันพอดี
ใช่พี่ไปทำเมกะง่ายกว่า เปลี่ยนกรอบยาง
โอเคสวัสดีครับวันนี้ผมมาสรุปงานตัวนี้ครับตัวนี้เปลี่ยนตัว CPU iPad Gen 7 นะครับ โอเคเอากล้องอันนี้หาย กล้องตัวนี้หาย ใส่กล้องแป๊บนึง มันใจรักว่ะมาได้ไงวะเนี่ย แจ่มเลย
มันหยุดเมื่อวานก็เลยมา
นิดนึง
ช่วยกันหน่อยเห็นพี่หนึ่งเยอะอยากเปลี่ยนอยากได้ค่าคอมด้วย
อยากได้ค่าคอมด้วย
เปลี่ยนจอไหนอ่ะ ไอจอมือสองอ่ะไม่มีต้นทุนใช่ไหมพี่
ไม่มี
โอเคเยี่ยม
เยี่ยมเลย
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ <laughs> อาร์มหวานเจี๊ยบว่ะ ไอ้แม็กไอ้อาร์มหวานเจี๊ยบ
กรอบยางอีกกรอบยางได้แล้ว
เสร็จเลย
ซ่อมบอดี้สองเครื่อง
เสร็จอาร์มเลยอาร์มหวานเจี๊ยบ โอเคเดี๋ยวเรามาประกอบเครื่องนี้กันครับผม ตรงนี้เปลี่ยน CPU เรียบร้อยนะครับผมเป็นตัว iPad ประมาณนี้โอเคประมาณนี้
ต้องอะไร สีดำหรือสีอะไรพี่
ผมจะปิดเครื่องก่อน
เล็กใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยบล็อกใหญ่ นั่นไง
ใหญ่แต่ว่าก็มันก็รู้
ใหญ่มันก็ต้องเห็นดิ
แต่ดีมันก็ต้องข้างหน้าก็ หาไม่
นี่อันนี้อะไรเนี่ยตกแล้ว อันนี้ก็เก็บด้วย โอ้ไม่
พยายามได้ยังไงกันนะ
ไม่รู้
บอกที่มันจะได้รู้เลย
ไม่คือ มันจับมันไม่อยู่
ก็
อันนี้ผมก็รอพี่เพชรอยู่
ไอ้เพชรอยู่บนเหรอ
ใช่ พี่เพชรทำไงซ่อมบ่อย
เดี๋ยว
ใจก็อยากเรียนอยู่นะ
หยิบมาวาง
แต่ว่าตอนนี้ก็ทำได้แล้วนี่จอเปลี่ยนจอกรอบยาง
ได้อยู่ใช่ป่ะได้อยู่
โอ้ช่วยได้แล้วพี่ชิวๆเลย เหลือแค่ไปไลฟ์ไปจอกรอบยาง อ๋อไอ้นี่ฟิล์มจอในด้วยเนี่ยยังไม่ได้ พี่
เดี๋ยวก็ได้
มันได้แต่ว่า
ทำได้หมด คนอื่นทำได้เราต้องทำได้
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่พี่ จอในกว่าจะได้ผมคิดดูดิสุดท้ายก็ได้ จอใน กรอบยากมากเลย
ภูมิใจนะได้แล้วโอ้โห
ใช่พี่ก็คือเครื่องไหนมาก็คือผมรับ แย่งเลย
แย่งเลยนะตอนนี้ ไม่ทันอาร์มแล้วตอนนี้
เครื่องมันก็เร็ว พี่ต่อจอใหม่ดิ ต่อจอใหม่ อันนี้รุ่นไหนอะพี่ M1 ปะ ใช่ปะ อืม อันนี้เครื่องเปลี่ยนจอมาหลายเครื่องเลย ใช่ปะผมไม่ใช่
หรือว่าก่อนลงจาก เยอะ
ผมพี่ต่อแบบนี้
หาแผลไม่เจอแท็กแพดที่
อันนี้ของใหม่หรือของเก่า
เออใช่หาไม่เจอ
ของใหม่เหรอ
สายเปย์ไม่เจอหรอ
ของใหม่พี่
เฮ้ยรอ
ไม่รู้พี่
ของเก่าดิของมือสอง
หาอะไรไม่เจอพี่เอา
สายเปย์ไม่เจอใช่ไหม
1989
ตอนเกมที่สายเปย์อะพี่
คือมันใช้กับรุ่นไหนได้วะพี่
เนี่ย
1989 มัน
มันก็แบบก็
น่าจะต้องเป็น1989ว่ะ เอาไอ้นี่เดี๋ยวไอ้เพชรขึ้นไปหาปาล์มบอกให้เอา body ตัวเครื่อง1989อ่ะไอ้ปาล์มเขารู้อยู่ให้เขาหยิบให้มันเป็น body มือสองพร้อมจอแต่ว่าจอมันเสีย จะให้เอา body อ่ะมาให้ปาให้อาร์มัน test ดูในนั้นอ่ะมันจะมี trackpad กับคีย์บอร์ดอยู่ที่ตรงรุ่นเลยแล้วเอาของใหม่เนี้ยไปเก็บเอาของใหม่ที่เอาให้อาร์มไปเก็บ
ได้
ได้
ปาล์มอยู่ชั้นสามมาเคาะเรียก
ได้พี่
ไอ้เพชรเคยอยู่มาก่อนดีครับพี่
ก็หาไม่ค่อยเจอหรอก เอามา เอามากัน
อ๋อแล้วผมใส่ไปแล้ว
เอามา
แป๊บนึง
เอาลองให้เขาลองหน่อย
เอาลองกันละเออเดี๋ยว
เออผมขอ
ไม่รู้
แล้วมันจะมี
ลองดูก่อน
trackpad ของใหม่
ขอลองดูก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ อ๋อมาส่งของแล้วใช่ไหมครับหน้าบ้าน เออ มาส่ง KFC ป่ะครับ อ๋อเจอบ้านยังครับผม สมายทีใช่ใช่ฝากไว้ที่หน้าร้านให้น้องหน้าร้านได้เลยครับผม ครับครับผม เฮ้ยไปกินข้าวก่อนไปอาร์มอาร์มไปกินข้าวหน้าบ้านก่อนไอ้แม็กพักก่อนไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวมันเย็นไปช่วยหนึ่งกินด้วยป่ะ
นะ
เรามาเซฟดู
KFC มาแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยวหนึ่งรอกินหน้าบ้านเลย
โอเค
เนี่ยไอ้แม็กไอ้เพชร
เราไปแจ้งกันก่อน
สงสัยต้องให้เองสั่งผ้าให้
ถ้า
<laughs> ผ้าใหม่ผ้าร้านนั้นร้านแมวคูบอน
อ๋อได้
มันหมดละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเริ่มสั่งให้แล้วกัน ผมนั่งเช็คก่อน
เดี๋ยวเขาส่งให้เราก่อนนะ
ส่งก่อนแล้ว
ส่งก่อนโอน อ๋อได้มาแล้ว
มาแล้วสองเครื่องเลยอ่ะ
เอาสองเครื่องเลยเดี๋ยวกินไปกินไอ้นี่ก่อนไก่มันมาแล้วเดี๋ยวมันจะเย็นแล้วก่อน
ไม่หายพี่
กินไก่ต่อ
เออเดี๋ยวลองเปลี่ยน trackpad คีย์บอร์ดดู
มี
กินไหม
กินไก่ก่อนนะ
เดี๋ยวสั่งเวลาดู
ใช้สี
โอ้
อันนี้สี
ย
แบบอยู่
เนี่ยตรงโต๊ะพี่ก็มีตรงแถวนั้นก็มีโต๊ะเป้
นั่นนั่นนั่น นั่นให้หัวนั่นพี่ ลองดูสาย
ถ้าไม่มีก็เส้นเนี้ยเพชรเส้นนี้ถ้าไม่มีก็เส้นนี้ เส้นนี้ถึง
ลองจับเปิด จับแผ่นไปเลย
ระวังนะระวัง มันต้องไปใกล้ๆหน่อยไปทางนี้
อ่าถือก่อน
ไปทางนู้นเดินไปทางนู้นสายมันอยู่นู่นใกล้ๆ
ประกอบร่าง
ไอ้นี่สุดแต่ ให้พี่เป้จัดการดูนะ
ผม
กึกไป กึกกึก กึกใช่ไหม เอามาเปลี่ยน
ไอ้นู่นไม่กึกไอ้เนี่ยกึก
เอาอันใหม่มาเปลี่ยน
อันน่ะมีไว้สองอันลองดู
ยืนยัน
เออไม่หายจริงว่ะโอเค
นะ มาดู
อันนี้พี่เปลี่ยนอะไรไปบอร์ด
ไม่ใช่นะ
เออยกบอร์ดไปเปลี่ยน
อ่ะงั้นเป็นที่บอร์ด
ไม่ อันนี้บอร์ดของเครื่องที่มันทับใช้ไม่ได้
อ่ะ
แล้วก็มาใส่เครื่องนี้ใช้งานได้
เขาบอก อ๋อ ใช้ได้ไหมลอง
ใช้ได้พี่
ได้ไหม
ได้พี่
มันแสดงว่าเป็นที่ trackpad
แต่เอาอันนั้นไปเปลี่ยนแล้วใช้ไม่ได้
ใส่แพรไม่ตรงรุ่นบ่วะ
คีย์บอร์ดใช้ได้
เดี๋ยวลองดูไอ้เนี่ยเปลี่ยนแล้วไม่หาย
ลองให้หนึ่งเดี๋ยวคุยกับหนึ่งเดี๋ยวไอหนึ่งอ๋อแม็กก็อยู่นี่ใช่ป่ะแม็กก็อยู่
ใช่ครับผม
มันอย่างนี้เป็นที่อะไรวะเป็นที่ trackpad ป่ะเพราะว่า
น่าจะ
ย้ายมาที่เครื่องนี้แล้วได้เลย
ใช่ครับ เพราะว่าอันนั้นที่พี่หนึ่งเบิกมาก็มีบอร์ดเล็กแพรแล้วก็ touchpad ที่มาใส่ใช้งานไม่ได้
trackpad
แต่ย้ายบอร์ด ใช้งานได้ปกติ
งั้นเป็นที่อะไรอย่างงี้เป็นที่ trackpad เรา
แต่ต้องลอง touchpad ดูใหม่หรือไม่ก็สายแพร
สายแพรนะ
ใช่
เออลองเปลี่ยนดูดิลองจะเปลี่ยนแต่ว่าสายแพรดูดิเอาสายแพรตัวนี้ไปใส่
เอาสายไปนั่นมัน
ได้เดี๋ยวกินข้าว
เออกินข้าวก่อนเฮ้ยไอกินข้าวก่อนหนึ่ง
ขอวางไว้ ครับพี่
พาแฟนขึ้นไปส่งไหม
ไปส่งแล้ว
กินข้าวก่อนข้าวไปพาเพื่อนกินข้าวไปหนึ่ง ไออาร์มไป
ว่า
ใช้งานได้
ผมว่าที่เป็นน่าจะดีแต่สายเปย์ไม่ดีเดี๋ยวลองเอาสอง
ยกบอร์ดมาใช้งานได้ เออ
ไม่ trackpad ก็สายแพรอ่ะไอ
อ๋อ
หรือว่าอาจจะเป็นสองอย่างทั้ง trackpad และสายแพร บางที trackpad ไม่ตรงรุ่นอ่ะสายแพรไม่ตรงรุ่นใช้ไม่ได้
เออ พี่อาร์ตไอ สายเปย์พวกเอฟเฟกต์คีย์บอร์ดมันอยู่รวมกันไหม
ไม่รวมไม่รวมเดี๋ยวต้องให้คนที่อยู่หยิบ
คีย์บอร์ดมันใช้ไม่ได้หรอแต่เอฟเฟกต์
แล้วเราต้องหาอะไรมาใส่ไม่มีอะไร
อันนี้ใช้ได้แล้วนะครับมันจะไปติดตรง iCloud นิดนึง จะติด activate หน้า iCloud นี่นะครับ อันนี้ไม่มี password เข้า ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมสรุปงานไว้เพียงเท่านี้นะครับ เครื่องก็สามารถกลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ ตอนแรกมาเนี่ยคืออาการที่มัน restore แล้วไม่ผ่านนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมช่างฮาร์ทขอบคุณมากนะครับ เอาไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ